สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคานะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ กับผมมะยูสคานะครับ วันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะฮะ ก่อนสงกรานต์นะ วันที่ 11 เดือน 4 นะครับ เวลาประมาณเที่ยงนะครับ ก็พามาชมรถนะครับ กระบะ4ประตูนะฮะ รุ่นพิเศษด้านหน้าผมนี้เลยนะฮะ ก็เป็นเจ้าตัว ISUZU D-MAX นะฮะ X Series นะฮะ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.5 ลิตรนะฮะ 4 ประตูยกสูงเกียร์แมนนวลนะครับ คันนี้จะเป็นรถปี 2013 นะฮะ ได้เป็นสีขาวมุกด้วย แล้วก็เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ 084 384 8404 นะครับ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว D-Max X Series คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะฮะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับเจ้าตัว ISUZU D-MAX นะครับ 2.5 X Series Double Cab เกียร์แมนนวลปี 13 คันนี้นะฮะ ราคาขายอยู่ที่ 555,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับ 555,000 บาทนะครับ เครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ลูกค้ามีรายได้อยู่ประมาณ 20,000 นะฮะ 21,000 22,000 นะครับ สามารถออกคนเดียวได้เลยนะครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าตัว D-Max X Series คันนี้น่าสนใจไงนะครับเบื้องต้นในส่วนของโฉมด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโฉมหัวกระสุนนั่นเองนะฮะ นะครับก็ได้เป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะฮะโคมไฟก็จะเป็นสีดำนะหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มี Daytime Running Light นะครับ มีสเกิร์ตมาให้นะฮะรอบคัน นะครับผม นี่นะฮะผมสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าจะได้เป็นสีเทาเงานะฮะคันนี้แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับนะ ลวดลายเอกลักษณ์ของ X Series นะครับที่จะเป็นลายแบบ นะลายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะการันตีได้เลยนะฮะคันนี้นะฮะรถเดิมๆนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นะครับสีก็จะได้เป็นสีขาวมุกนะครับ นี่เลย บางๆแบบนี้นะครับ นะยางรัดด้วยกับยางนะครับยี่ห้อ Bridgestone นะครับ นี่ปี 2021 นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับล้อแม็กจะได้เป็นขอบ 17 นะฮะ นี่ล้อแม็กเดิมสเปคโรงงานเลยนะฮะช่วงลงช่วงล่างเดิมๆนะครับ นี่เลย สวยๆนะครับนะ นะฮะก็ บันไดจะได้เป็นบันไดสีบรอนซ์ตัดกับสีดำด้านนะครับนะใครที่แบบสนใจสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะกระจกพับปรับไฟฟ้าได้เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับโลโก้ Highlander ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะกุญแจจะเป็น smart keyless นะฮะแบบนี้นะครับผมนี่นะฮะ กุญแจอัจฉริยะนะครับ smart keyless นะครับผมเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะกระจกติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยประมาณ 40% นะฮะทั้งสี นะฮะ นี่เลยนะครับแล้วก็มี roll bar มาให้ด้านหลังนะครับนะด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับตัวนี้ก็ นะครับใส่ในตัวกันโคลงมานะฮะนะครับทรงคัสซีเดิมๆนะครับบางๆมากนะครับมี roll bar มาให้จากโรงงานนะครับไฟท้ายนะครับไฟเบรกไฟหรี่จะเป็น LED นะครับไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับกันชนหลังจะเป็นสีโครเมียมตัดกับสี ดำด้านนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับสติกเกอร์ก็ลายเดียวกับจากด้านหน้าเลยนะครับ นี่นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับก็ สวยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะครับราคา 555,000 บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ นะลูกค้าสามารถจองล็อกตัวรถได้เลยนะครับ อ่ะในส่วนของตัวภายในนะแผงประตูจะได้เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะฮะที่หลอกขึ้นรูปมาเนาะแล้วก็มีตัวอะคริลิกนะคล้ายๆอะคริลิกดำ piano black นะครับ เบ้าเปิดจะเป็นสีบรอนซ์นะฮะกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับรายละเอียดตัวรถเดิมๆไม่มีประวัติ นะครับไม่มีแบบตะคงตะเข็บนะครับเดิมๆเลยนะฮะเบาะจะได้เบาะผ้าสีดำตัดแดงนะครับลวดลายแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ นี้ก็จะมีที่พักแขนมาให้นะครับที่วางแก้วน้ำจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะฮะ ภายในเพดานก็จะเป็น สีดำนะฮะแล้วก็มีไลลำโพงไลท์สลาวนะ นี่เลยรายละเอียดด้านหน้าสวยพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ3ก้านนะครับยังไม่เป็น multifunction นะครับสวยๆเลยนะครับ นะก็สามารถเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะเปิดทุกวันนะครับสงกรานต์ก็ไม่ปิดนะครับเปิดนะครับ นี่กระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะ เป็นท่านล็อกนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลย นี่นะครับเบาะก็สวยๆนะครับ นี่เข้าแผ่นหลังพอดีนะครับแล้วที่สตาร์ทจะเป็นแบบนี้นะครับ กด หมุน หมุนแบบนี้เลย นะครับก็เป็น เนี่ยเดี๋ยว สตาร์ทให้ดูนะครับเรือนไมล์นะครับไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 200,000 นะครับ 15,000 ครับนี่สตาร์ทตัวรถนะครับ เรือนไมล์จะเป็น MID นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ติดจอ Android มาให้นะฮะ ขนาด 9 นิ้วนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย นี่นะฮะกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยนะครับผม นะแอร์ manual เกียร์ manual 5 speed นะฮะ สวยๆเลยรายละเอียด นะไฟห้องโดยสารต่างๆติดหมดนะครับก็สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับบอกได้เลยว่ามาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ X Series ก็ค่อนข้างหายากนะครับรุ่นนี้สภาพสวยๆ นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนตัว ภายในห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องนะครับ 2.5 นะครับ DDI VGS Turbo นะฮะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ นี่นะครับก็มีสายพานหน้าเครื่องแบบนี้นะฮะเครื่องเดิมๆไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ สวยๆเลยนะครับคานหน้าเดิมๆนะฮะ นี่ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องรหัสบล็อก 4JK1 นะครับ TCX นะครับผมนี่เลยโมเดล TFR นะครับ สวยๆ นะฮะก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับ สำหรับเจ้าตัว ISUZU D-MAX X Series คันนี้นะครับ ได้เป็นตัวรุ่นพิเศษปี 2013 หัวกระสุนนั่นเองนะครับราคาขายอยู่ที่ 555,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับนะจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยลูกค้าไม่จำเป็น ต้องมาจัดที่ร้านนะครับก็เรามีในส่วนบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับก็เตรียมเอกสารกันนะฮะโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับนะ สำหรับวันนี้ผมมายุทธาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ